หลังจากที่ขันทีออกไปแล้ว อย่าไป นายน้อยไม่ได้รับอนุญาตได้เข้าไปในเมืองหลวง จินซื่อหญิงตำแหน่งใหม่เจ้าเมืองหนูโจ ถ้านายน้อยไม่ไปเมืองหลวงจะทำยังไง ยังไงก็ต้องพาไปเท่านั้น แม้ว่าจินซื่อจะเป็นเจ้าเมืองของเมืองหนูโจ แต่เขาก็มุ่งเน้นไปที่การป้องกันคฤหาสน์ของเสวียนวู่ เขาตัดสินใจแล้วว่าขุนนางจินโจจะอยู่ในหนูโจ เขาจะไม่มีวันครอบคลุมอำนาจ และจะไม่กุมอำนาจทางทหารในเมืองหนูโจอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามทูตจากอาณาจักรหูเริ่มทยอยเข้ามา ผู้ที่เป็นกังวลควรเป็นกษัตริย์ เขาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหยานโจอีกหรือ เมืองหลวงของประเทศก็เหมือนบ่อมังกรและถ้ำเสือ หากสุรุ่ยสุร่ายไปเขาจะขาดทุนจึงไม่ไป ไม่ ข้าไม่อยากให้ภรรยาไป กษัตริย์เป็นเหมือนเสือ ส่วนเราก็เป็นเหมือนกวาง ซึ่งสามารถฆ่าได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อเราลงทะเลแล้วกลายเป็นงูทะเล เสือก็ลงทะเลไม่ได้ และไม่สามารถฆ่าเราได้ แล้วถ้าเขาคำรามที่ริมฝั่งทะเลและฉีกกวางอีกตัวบนฝั่งเป็นชิ้นๆล่ะ ถูกต้องกษัตริย์ไม่ได้เกลียดเขาเลยแม้แต่น้อย แต่เพื่อที่จะทำให้เราและกลุ่มที่จัดตั้งขึ้นอื่นๆหวาดกลัว เขาจึงไปหาทางลุนและสังหารตระกูลถังทั้งหมด มันคือการเชือดไก่ให้ลิงดูและพยายามหลอกตัวเอง แต่คนที่เขาเกลียดที่สุดในเวลานี้ไม่ใช่เรา แต่เป็นจางฉง ก่อนหน้านี้เขาเคยให้ความสำคัญกับจางฉงมาก และถือว่าเป็นดาบแห่งข้อตกลงใหม่ ก่อนที่ภารกิจของเขตหนูเจียงจะเสร็จสิ้น เขาได้วางแผนตำแหน่งต่อไปของเขาในฐานะผู้ว่าราชการระดับล่างของยานโจแล้ว เมื่อจางฉงพ่ายแพ้ข้อตกลงใหม่ประสบความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ และกษัตริย์ก็เสียหน้า จากใจเขาเขาต้องการฆ่าจางฉงทันที แต่เขาสงบลงและได้จำคุกจางฉงในเรือนจำต้าหลี่ด้วยข้อหาฉ้อโกงเล็กน้อย เขาไม่ได้ถูกพิพากษาหรือปล่อยตัว เขาแค่ถูกกักขังไว้ ตอนนี้การโจมตีกำลังถูกระงับ ขุนนางซวนบูจะเป็นราชาที่อยู่อีกฝั่งฟากหนึ่งของทะเล สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับกษัตริย์ในตอนนี้คืออะไร เขาอยากจะฆ่าจนเลือดขึ้นหน้า แต่ก็ทำได้แค่ทำให้คนตกใจกลัว เหมือนเสือที่อยากจะกลับถ้ำ ได้แต่จงใจคำรามเข้าไปในป่าให้สัตว์ร้ายตัวเล็กๆนอนอยู่บนพื้นไม่กล้าพูดอะไร ถ้าเขาอยากจะสู้จริงๆ เขาจะอ่อนโยนและขอความช่วยเหลือ ดังนั้นทันทีที่ข้าเลือกไปที่ปักกิ่ง ถ้าข้าสนับสนุนเขา เขาคงจะมีพระราชฎีกาให้ท่านพ่อตาแน่ เดิมทีการกระทำของกษัตริย์ทำให้ข้าสับสนว่าพระองค์ต้องการจะทำอะไร แต่ตอนนี้ข้าได้ยินการวิเคราะห์ของหลางเอ๋อแล้ว สถานการณ์ตรงหน้าก็ชัดเจนขึ้นทันที แม้ว่ากษัตริย์จะไม่เรียกข้าเข้าไปในเมืองหลวง ข้าก็จะไปที่นั่นเอง ซูเจี้ยนถิงบุกเข้ามาในบ้านของเราโดยไม่คาดคิด และไม่เพียงแต่จะสังหารผู้คนไปมากกว่า100 คนเท่านั้น แต่ยังทำให้ท่านแม่ยายข้าและมู่หลานบาดเจ็บอีกด้วย หากความเกลียดชังนี้ไม่ได้รับการชำระ ข้าจะแสดงพลังของข้าได้อย่างไร ถ้าข้าไม่ฆ่าตระกูลซูทั้งหมด ข้าก็ไม่คู่ควรกับการเป็นสามีของมู่หลาน และลูกเขยท่านแม่ยายอีกต่อไป ฆ่าพวกมันได้หมดซะ หลางเอ๋อถ้ากษัตริย์ต้องการทดสอบข้าทำไมเรียกเจ้าไป ไม่เรียกข้าไปพบเขาล่ะ นั่นจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายมากขึ้น กษัตริย์รู้แน่ชัดว่าท่านเป็นคนแบบไหน หลังจากที่ถังหลุนถูกท่านจับตัวไป ตราบใดที่ท่านสัญญาจะปล่อยเขาไป เขาก็เชื่อท่านทันที แม้แต่ศัตรูก็ยังสามารถเชื่อใจท่านได้ และข้าเป็นคนแบบไหนกษัตริย์ยังไม่รู้ บางทีเขาอาจจะยังไม่เชื่อความเหลี่ยมในตัวข้าด้วยซ้ำ เขาต้องการพิจารณาว่าครอบครัวของเราจะกบฏหรือไม่ จริงงั้นหรือ ดังนั้นไม่ว่าครอบครัวเราจะกบฏหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับข้าไม่ใช่ท่านพ่อตา กษัตริย์ทรงเรียกข้ามาเพื่อดูว่ามีข้อโต้แย้งประการใดหรือไม่ และข้ายังหวังว่าหายนะของข้านี้จะยังห่างไกลจากท่านพ่อตา เพื่อที่ตระกูลจินจะได้ขยายต่อไป กษัตริย์คงจะผิดหวังเขาไม่ชอบสิ่งที่น่าเบื่อเช่นการกบฏ แล้วเจ้าก็เช่นกัน ถูกต้องข้ามีเพียง2จุดประสงค์ในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ประการแรกเพลิดเพลินไปกับความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่ง ประการที่2ไม่มีความเกลียดชังในโลกนี้ ในช่วงเช้าห้องนอนของมู่หลาน ภรรยาข้าไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่นอกใจเจ้าอย่างแน่นอนเมื่อไปเมืองหลวงครั้งนี้ เจ้าสามารถเชื่อใจข้าได้อย่างแน่นอน เจ้าเคยเห็นจางชุนหัว เขาสวยและมีเสน่ห์มาก นางหลอกข้าได้แต่ข้าไม่ได้นอกใจเจ้าหรอก สวีเซียนเซียนเจ้าก็เคยเห็นนางเช่นกัน ผู้หญิงคนนี้หน้าด้าน นางพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะหลอกล่อข้าบนเรือ แต่ข้าก็ไม่เคยคิดจะสนนางเลย สิ่งที่ข้ากำลังกังวลอยู่ตอนนี้ไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ แต่การที่คิดจะทิ้งข้าไปทำให้ข้ารู้สึกไม่สบายใจ ข้าอยากจะไปเมืองหลวงกับท่านจริงๆ อยู่กับท่านและปกป้องท่าน แต่ท่านพ่อท่านแม่ต้องการข้า ข้าหวังว่าจะได้ไปกับท่าน นั่นไม่ใช่สิ่งที่มู่หลานใส่ใจเลย นางปล่อยข้าไปไม่ได้ นางรักข้ามากเกินไป ที่รัก เจ้ามีทักษะภายในอันทรงพลังเช่นนี้ หากขาดการฝึกฝนเป็นเวลา1 ปี เจ้าจะไม่เชี่ยวชาญเอานะ ไม่ มีความแข็งแกร่งภายในแบบใดที่สามารถฝึกฝนได้ใน1 ปีหรือ10 ปีล่ะ ไม่สามารถใช้ได้1 ปีหรือ5 ปี ไม่ ให้ตายเถอะ หยุดพูดถึงศิลปะการต่อสู้ได้แล้ว ข้าแค่อยากจะกอดเจ้าไว้ ดังนั้นอย่าได้พูดถึงเรื่องนี้เลย ภรรยาข้ามักจะฝันถึงฉากหนึ่งเสมอ วันหนึ่งข้าจะพาเจ้าไปตรงหน้าโชเยาเอ๋อแล้วชี้ไปที่เธอแล้วพูดว่ามาดิ แล้วเจ้าก็รีบขึ้นไปตบหน้านางลงกองไปกับพื้น ถ้าท่านกล่าวเช่นนั้นข้าจะฝึกไม่ให้ขาด อาจารย์ของข้าบอกว่ามีหนังสือลับโบราณแห่งความแข็งแกร่งภายใน ซึ่งทรงพลังมาก หากเจ้าฝึกฝนเจ้าจะได้รับผลลัพธ์2 เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว มันจะไม่ไร้ประโยชน์หรอกหรือ นี่เป็นหนึ่งในหนังสือลับทักษะภายในที่ท้าทายสวรรค์ นอกจากนี้นี่เป็นหนังสือลับในตำนานที่ทั้งอาจารย์จงซูเกะและหลี่เฉียนชิวไม่เคยเห็นมาก่อน ภรรยาข้า หนังสือลับเป็นความแข็งแกร่งภายในเล่มนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร ข้าจะเอามาให้เจ้า เจ้าวางแผนที่จะใช้กับดักความหล่อหลอกจางชุนหัวหรือไม่ ยังไงจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ แม้ว่าข้าจะใช้กับดักความหล่อของข้า แต่ข้าสัญญาว่าจะไม่เสียความบริสุทธิ์ไปจริงๆ ข้าสาบาน มันไม่ได้อยู่ที่ศาลาเทียนหยาให้ แล้วมันชื่ออะไรล่ะ ทักษะทลายนรก ได้ข้าจำได้แล้ว ข้าจะได้นำมันมาและมอบให้เจ้าเป็นของขวัญวันเกิดปีที่ 22 ของเจ้า นี่เป็นข้อพิสูจน์ว่าเซินหลางรักมู่หลานมาก น่าอายนะ หยุดพูดเลย อย่าบอกอายุข้านะ ข้าจะอายุเท่าเจ้าตลอดไป ทุกสิ่งที่เจ้าพูดถูกต้อง เวลาพบค่ำ เมื่อได้ยินว่าเซินหลานกำลังจะออกเดินทางไปยังเมืองหลวง พ่อแม่ของเขาก็กังวลมากและลังเลที่จะพูด ใครเป็นคนทำสิ่งนี้กับเจ้า หือ ปรากฏว่าเป็นท่านแม่สินะ แฮมแฮมมีอะไรงั้นหรือ น้องชายของเจ้าวันๆไม่ทำอะไรเลย แม่กังวลว่าเขาจะหาภรรยาไม่ได้ จากนั้นญาติๆก็แนะนำให้เขารู้จักกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงจากหมู่บ้านของเรา เธอเป็นคนที่มีการศึกษาดีและมีไหวพริบมาก พ่อของเขายังเป็นนักวิชาการและสอนหนังสืออยู่ในคฤหาสน์ คุณปู่ของเขายังเป็นคนสนิทของอาจารย์หลิน เจ้ารู้จักเขาไหม ข้าจะจำอาจารย์เท่าหลินไม่ได้ยังไง ผู้ติดตามที่ภักดีที่สุด และเขาเป็นบุตรบุญธรรมของคุณนางเก่า ซึ่งมีสถานะที่สูงส่งมาก แม่ยายแนะนำหลานสาวของอาจารย์เท่าหลินให้รู้จักกับเซินเจี้ยนจริงๆหรือนี่ แล้วยังไงต่อ ผู้เฒ่าหลินกลับเห็นด้วยจริงๆ และนางก็เห็นด้วย ทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นเคยเห็นน้องชายของเจ้าอยู่ในสภาพดูไม่ได้ นี่มันเยี่ยมมาก ข้าควรทำยังไงดี นี่มันตามืดบอดเกินไปแล้ว ข้าเป็นลูกแท้ๆของท่านจริงงั้นหรือ ทำไมว่าผู้หญิงคนนั้นตกหลุมรักข้าแล้วบอกว่าเธอตาบอด ข้าไม่สามารถมีผู้หญิงได้ตามที่ท่านชอบงั้นหรือ แต่แน่นอนว่าข้ามีความสุขมากที่มีผู้หญิงดีๆมาเป็นลูกสะใภ้ ข้าจึงรีบจัดการความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองครอบครัวอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดเจ้าก็รู้ว่าไอ้สารเลวเซินเจี้ยนมันพูดว่าอะไร อะไรงั้นหรือ เขาบอกว่าเขาจะไม่แต่งงานกับแม่นางหลิน แต่เขาจะแต่งงานกับแม่ไม้หลิวจากหมู่บ้านเฟิงเย่ซุน เอ๋ แม่ไม้หลิวอายุมากกว่าเจ้า 7-8 ปี จะมีประโยชน์อะไร ตอนนี้เรากำลังมั่นหมาย และเจ้าก็ยืนการที่จะแต่งงานกับแม่ไม้หลิว เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรกันเนี่ย เจ้าจะทำให้แม่โกรธจริงๆแล้วนะ ถ้าพี่เจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ ข้าจะทุบตีเจ้าให้ตายในวันนี้ไปแล้ว เซินเจี้ยน พี่ชายและพี่สะใภ้ของเจ้าอยู่ที่นี่ ดังนั้นข้าจะอธิบายให้เจ้าฟังอย่างชัดเจน การแต่งงานครั้งนี้แนะนำโดยแม่สะใภ้ หากพี่เจ้าไม่กล้า ข้าจะทุบตีเจ้าให้ตายทั้งเป็น แต่ว่าลูกชายคนนี้สัญญากับแม่ไม้หลิวมาก่อน และสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอหลังจากที่ร่ำรวย แม่ไม้หลิวสัญญากับเจ้าในเวลานั้นหรือไม่ ไม่ ข้าเข้าใจละ เจ้าตั้งใจที่จะแต่งงานกับแม่ไม้หลิว แต่ปรากฏว่าเจ้าเผลอฝันคิดว่าแม่ไม้หลิวก็คิดที่จะแต่งงานกับเจ้าใช่ไหมเนี่ย